ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาพบมาพ้อกับคลิปลุงเปรมมานา แล้วก็ให้หลานมาปรับพื้นนาให้อีก คือว่าปรับสุดแล้วนี่มันต่ำมันสูง มันก็ยังบ่เป็นที่พอใจ เลยลุงเปรมก็ให้หลานมาปรับให้อีก คือว่ามันสูง ฝั่งปากห้วยมันสูงหลาย แล้วก็ให้หลานมาปรับให้อีก ส่วนร่องปลามันก็เป็นร่องปลาอยู่ตามเดิม แต่พื้นที่ปรับในแนวลุงเปรมเอาไว้ปลูกข้าว ก็เบิ่งไปนำกันครับ สวัสดีครับ ฮะ เป็นหยัง โอ้ มันก็ได้พอปานนั่นแหละ มันก็บ่เป็น อันนี้มันเบิดแล้วเนี่ย
แก่
แก่เนี่ย แต่ว่ามันบ่เป็น มันบ่เป็นดี
แก่แล้ว บ่แก่ อันเนี้ย ขาดกันทานเนี่ย โอ้ย ถึงว่ามันเป็นคือเฮาสีให้ โอ้ ก็ดีคักดีแน่ งามๆ เนี่ย
นะ เดี๋ยวนี้พ่อกูแล้วบ่เนี่ย
บ่ เนี่ย
กูบ่ได้เฮีย
บ่สิมีไหนเด้อเนี่ย เนี่ย
โอ้
เนี่ย
เอา บ่ กูก็บ่กูก็ โอ้ บ่ได้เลี้ยงแล้วนะเนี่ย
ใช่มีไหนเฮีย มันเดือนหน้าพอแล้ว
เดือนหน้าก็เดือนหน้า
อ่ะ คือสิมีให้มันก็สมควรกูเนี่ย เนี่ย
ไปขนาดนี้ แต่พอดีไปอีก มันยังสูงอยู่ของคุณอยู่คือเก่าเด้อเนี่ย ไปแล้ว หมด ปล่อยพลังลง ปล่อยพลังลง เกาะไปเลย เออ นะ เออ ปล่อยพลังลง
หางงูเหรอ
ฮะ
หางงู
ไหน โอ้ งูตาย งูกระแดงเลยแวะ งูกระ
ตาย
งูเก่า งูเอาในทิ่มมาให้หูขาวนะ เดี๋ยวจับเวียงทิ่มมานะ นะ เอาเกาะไปมันจะจับเลย เอาแต่พานล่างเกาะไปก็ยูไปก็พอแล้ว บ่ต้อง
บ่แม่นขึ้น ค่อยขาดดิ
บ่แม่น เอาเนื้อควงมา
เอาเหลี่ยมนี่ออกครับผม
เกาะไปเลย พานล่างเกาะไปก็ พานหน้ายูตรงมาเนี่ย
ให้ก่อนนะ
แม่นบ่หล่น
ไปแล้วนึกฝรั่งนะ
ไปเมื่อก่อนนั่นแหละ แล้วก็เกาะ
เออ อันนี้ใช้แม่
เบิ่งนี่มันคือว่าต่ำเลย แล้วก็เห็นพลังอยู่ เห็นพลังจุ่มแล้ว เอาผ้าหนาปรับมันเรียบก็พอแล้วนะ หรือเอาผ้าน้ำอยู่ไปนี่ก็ได้หมด ยับมาเต็ม ต้นกล้วยก็ตายเบิด โอ้ ย้อนแล้งปีนี้ โอ้ น้ำไปบุบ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  ปลาก็หลบไปอยู่ทางใดเบิดแล้วนะ น้ำไผ่บุบบุบพุ้นนะ มันดินถึงน้ำนะ อ้าวโธ่ ไปบัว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  โอ้โห แดดก็แดด แดดจัด บ่รู้ว่าตกตอนใดฝนก็ได้ไปนะ มาอีกแล้ว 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 บัดนี้ยิงตรงแล้ววันเนี้ย โอ้ ปรับแจ ปรับมุมนั้นเข้ามา มาแล้ว นาก็ได้กว้างขึ้นมาอีก เบิ่งภูเขา โอ้ย มันต่ำมันสูงกันได้ ลุงเปรมก็ขอจบคลิปปรับที่นาเพียงเท่านี้ก่อน แล้วคลิปหน้าก็พ้อกับลุงเปรมใหม่ แค่นี้ครับ สวัสดีครับ